เชอร์โนบิล โศกนาฏกรรมแห่งนิวเคลียร์ที่เปลี่ยนโลก วันที่ 26 เมษายน 1986 โลกต้องจารึกเหตุการณ์ที่กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังทำลายล้างของเทคโนโลยี เมื่อเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล ในเมืองพริเพียตประเทศยูเครน ในขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ การทดลองระบบความปลอดภัยที่ผิดพลาด และข้อบกพร่องในการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ ทำให้เกิดเหตุระเบิดที่รุนแรง ปลดปล่อยกัมมันตภาพรังสีปริมาณมหาศาลเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูหลายลูกที่ฮิโรชิมา ความเสียหายที่เกิดขึ้นทันที การระเบิดทำให้หลังคาของเครื่องปฏิกรณ์ฉีกขาด เศษวัสดุกัมมันตรังสีและเปลวเพลิงกระจายสู่ชั้นบรรยากาศอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและบุคลากรที่เข้าไปในพื้นที่ทันทีต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อชีวิต โดยมีผู้เสียชีวิตในทันที 31 คน ส่วนเมืองพริเพียตที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งมีประชากรกว่า 49,000 คน ถูกสั่งอพยพในเวลาเพียง 36 ชั่วโมง เมืองทั้งเมืองถูกทิ้งร้าง กลายเป็นเมืองแห่งความเงียบที่เวลาหยุดนิ่ง ผลกระทบระยะยาว รังสีกัมมันตรังสีที่ปลดปล่อยจากเหตุการณ์นี้แพร่กระจายไปไกลถึงยุโรปตะวันตก และสแกนดิเนเวีย การประมาณการชี้ว่าผู้คนกว่า 600,000 คน ได้รับผลกระทบจากรังสี โดยในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคที่เกี่ยวข้องกับรังสีในเวลาต่อมาหลายพันคน เช่นมะเร็งต่อมไทรอยด์และมะเร็งเม็ดเลือดขาว เหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว พื้นป่าและพื้นที่เกษตรกรรมบางส่วน กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับการอยู่อาศัย หรือทำกิจกรรมทางการเกษตร บทเรียนจากเชอร์โนบิล เหตุการณ์เชอร์โนบิลเป็นตัวกระตุ้นให้ทั่วโลกตระหนักถึงความเสี่ยงของพลังงานนิวเคลียร์ มีการปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลก และเป็นแรงผลักดันให้หลายประเทศพิจารณานโยบายพลังงานใหม่ บางประเทศเช่นเยอรมนีได้ประกาศยุติการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างถาวร การฟื้นฟูและการจัดการระยะยาว ในปี 2016 โครงสร้างป้องกันขนาดใหญ่ที่เรียกว่า New Safe Confinement ถูกสร้างขึ้นเพื่อครอบคลุมเครื่องปฏิกรณ์หมายเลข 4 โดยโครงสร้างนี้ออกแบบมาให้มีอายุการใช้งานประมาณ 100 ปี เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของกัมมันตภาพรังสี และช่วยอำนวยความสะดวกในการรื้อถอนเครื่องปฏิกรณ์ที่เสียหาย นอกจากนี้ยังมีความพยายามฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบ เช่นการวิจัยเกี่ยวกับการลดผลกระทบของรังสีต่อสิ่งแวดล้อม เชอร์โนบิลในปัจจุบัน พื้นที่เชอร์โนบิลกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีการจัดทัวร์อย่างเป็นทางการ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมพื้นที่บางส่วนของเขตกันชน Exclusion Zone โดยเฉพาะเมืองพริเพียต ซึ่งยังคงเต็มไปด้วยบรรยากาศหลอนและซากปรักหักพังของชีวิตในอดีต แม้จะเปิดให้เข้าชม แต่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เนื่องจากบางจุดยังคงมีกัมมันตรังสีในระดับอันตราย มรดกแห่งความทรงจำ เชอร์โนบิลเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างทั้งในแง่ชีวิตมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เหตุการณ์นี้เตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของความระมัดระวัง และความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยีที่ทรงพลัง มรดกของเชอร์โนบิลยังคงอยู่ ไม่เพียงในฐานะพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง แต่ในฐานะบทเรียนที่ไม่อาจลืมเลือนสำหรับมนุษยชาติ